โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม ตั้งอยู่ณบ้านโนนละม่อมหมู่สี่ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีเขตบริการ ห้า หมู่บ้านบวกหนึ่ง ได้แก่ บ้านกุดเป่งหมู่สอง บ้านโนนละม่อมหมู่สี่ บ้านธาตุหมู่ห้า บ้านป่าแดงหมู่หก บ้านโคกสูงหมู่เจ็ด และบวกบ้านเป้าหมู่สาม ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการมีดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม ได้มีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รวม หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสี่ฝ่ายทุกห้องเรียน ตามแบบประเมินห้องเรียนสีขาว เพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นฝ่ายต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน ทำหน้าที่รับผิดชอบด้านวิชาการ ดูแลช่วยเหลือ แนะนำ อธิบายให้แก่เพื่อน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจการบ้าน ปัญหาการเรียน ติดตามงานที่ครูผู้สอนมอบหมาย จัดสภาพภายในห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สอง ฝ่ายการงาน ทำหน้าที่รับผิดชอบในการจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย เฝ้าระวังวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุดเกี่ยวกับไฟฟ้า รักษาสื่อการเรียนการสอน ดูแลความปลอดภัยของมีค่าและทรัพย์สินของห้องเรียน สาม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ทำหน้าที่รับผิดชอบในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและนอกโรงเรียน สี่ ฝ่ายกิจกรรม ทำหน้าที่รับผิดชอบกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในห้องเรียน และร่วมจัดกิจกรรมกับห้องอื่นๆ รวมทั้งกิจกรรมภายในโรงเรียน เช่น วันสำคัญ การเล่นดนตรี กีฬา นิทรรศการ ศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โรงเรียนได้มีการประกาศนโยบาย โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย มีการจัดประกวดห้องเรียนสีขาว ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาว แก่ห้องเรียนที่มีผลการประเมิน อยู่ในระดับดีเด่น และระดับดีเยี่ยมทุกเดือน โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม ได้มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท คือกิจกรรม To be Number One เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน ได้แสดงความสามารถด้านวิชาการ ด้านดนตรี ศิลปะ ด้านอาชีพ ด้านคุณธรรม และด้านกีฬา นอกเหนือจากการเรียนหนังสือ ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมโครงงานห้องเรียนสีขาว สอง กิจกรรมประกวดความสามารถในโอกาสต่างๆ เช่น วันสุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติ วันต่อต้านยาเสพติด และวันงดสูบบุหรี่โลก สาม กิจกรรมความพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำรัส เน้นการใช้ชีวิตที่ถูกต้องตามครรลองคลองธรรม เป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตที่มีคุณธรรมและมีคุณภาพ สี่ กิจกรรมสร้างรายได้ เป็นกิจกรรมที่เสริมประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียน เช่น การปลูกผัก การปลูกมะนาว การขายขยะ ห้า กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี หก กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสา เจ็ด กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม แปด กิจกรรมรณรงค์ การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เลิกสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รณรงค์ไม่ใช้ความรุนแรง เก้า กิจกรรมวันสำคัญ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียน ได้ปฏิบัติกิจกรรม สร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข รู้หน้าที่ของตนเอง อยู่ในระเบียบวินัย เคารพสิทธิของผู้อื่น โดยนำนักเรียนแห่เทียน ฟังธรรมที่วัด กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีทุกวันศุกร์ สิบ กิจกรรมครูพระ เป็นกิจกรรมที่พระเข้ามาสอนศีลธรรมในโรงเรียน ขัดเกลาจิตใจของนักเรียน และเยาวชนให้มีหลักธรรม แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ห่างไกลจากสิ่งเสพติดและอบายมุข สิบเอ็ด กิจกรรมชุมนุม สิบสอง กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ สิบสาม มีการจัดทำโครงการร่วมกับหน่วยงานอื่น เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไผ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไผ่ สิบสี่ กิจกรรมจัดอบรมเข้าค่ายโครงการ โรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ และโครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล และให้นักเรียนมีจิตสำนึกและความรู้ความเข้าใจในการดำรงชีวิต ไม่โกง ไม่คอร์รัปชันตั้งแต่เด็ก โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีวินัยในการขับรถตามกฎจราจร สิบห้า กิจกรรมครูตำรวจแด โดยสถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อออกมาให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท การรู้จักปฏิเสธ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว สอง ข้อมูลการเรียน สาม ข้อมูลสุขภาพ สี่ แบบบันทึกพฤติกรรม มีการคัดกรองนักเรียน ประเมินพฤติกรรมนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยแยกนักเรียนเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านการค้นหา โดยมีการคัดกรอง สำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดจากตัวนักเรียน และจำแนกนักเรียนเป็นกลุ่มๆ เพื่อค้นหาและป้องกันไม่ให้นักเรียนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสิ่งเสพติดและอบายมุข ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสองทราบ ปีละสองครั้ง ผ่านระบบคาทัสและนิสปา มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม ไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติด ติดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การพนัน สิ่งลามกอนาจาร หรือตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร จึงไม่มีนักเรียนที่ต้องส่งต่อเพื่อรักษาหรือบำบัดยาเสพติด แต่ทางโรงเรียนได้ร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านไผ่ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์แก่นักเรียนเรื่องยาเสพติด ทั้งยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สร้างความตระหนักให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่เห็นคุณค่าในตนเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม ได้ดำเนินกิจกรรมเปิดคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียนในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การพนันและอบายมุข สื่อลามกอนาจาร การทะเลาะวิวาท การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และได้ดำเนินกิจกรรมอื่นๆ ดังนี้ กิจกรรมหน้าเสาธง ซึ่งเป็นการสร้างความจงรักภักดีต่อสามสถาบันคือ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง โดยโรงเรียนเห็นความสำคัญและได้จัดให้มีกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ปีการศึกษาละสองครั้ง คือเดือนพฤษภาคมและเดือนพฤศจิกายน ก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษาใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน ทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล ข้อเสนอแนะ ได้มีโอกาสเสนอแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรมเฝ้าระวังสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้ติดตั้งตู้เสมารักษ์ไว้หนึ่งตู้ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา และได้แต่งตั้งเครือข่าย คณะกรรมการด้านการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม ได้มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ โดยมีแผนงานที่ชัดเจน เช่น มีนโยบายและกลยุทธ์ของโรงเรียน มีแผนงาน โครงการและกิจกรรมต่างๆ มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีคำสั่งโรงเรียน และมีการประชุมครู ประชุมกรรมการสถานศึกษา และประชุมนักเรียน โรงเรียนได้รับความร่วมมือและมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไผ่ สอง โครงการคือ หนึ่ง จัดอบรมโครงการเด็กไทยยุคใหม่ห่างไกลโรคซึมเศร้า สอง จัดอบรมค่ายเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นำความรู้ที่ได้มาป้องกันและเฝ้าระวังสิ่งเสพติดในครอบครัวและโรงเรียน ได้ให้ความร่วมมือและได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานให้ความรู้นักเรียน และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู